น้ำประมาณ3 เมตรกว่า3 เมตร4 เมตร สิดึงเสียกขึ้นไปใส่เนาะ
อย่ามา
อ๋อ
ไปแล้วอุ้ย
พอแล้ว
โอ้ยจะมาให้คนไทยกว้างหมดปลาคักกระบาด
เอาครับได้แล้วครับ
โอ้บักจับหน่อยมั้ง
เอา
งาน พาไปทางใด ทิมเกิบไว้ ถอยเหือไว้ ถอยเหือไว้จากเหือให้มันหัวปลาขึ้นใส น่ะส้นดิน ปลาส้นปลอมแล้วก็หันเอาเหี้ยออก มันผูกตึงแข้งครับบ่ นี่ไฟเบิ่มๆอยู่นี่ ท้องอากาศขึ้นแล้ว ท้องอากาศขึ้นแล้ว เดี๋ยวรอลุ้นครับท่านผู้ชมรอลุ้นท้องอากาศขึ้นแล้ว ฟองอากาศขึ้นนี่ แสดงว่าวานท่านอยู่สันฟองอากาศขึ้นนั่นครับลูก ขึ้นนี่ เมื่อกี้นี่ปลาซ่อนป้อมแล้วครับท่านผู้ชม เอาเกิบผูกเป็นป้อมไปว่านแหแล้ว ตีเบ็ดอยู่โดนครับ ตีเบ็ดน้ำตีเป็นชั่วโมง บ่กัดเบ็ดเลย ก็เลยเอาแหครับ ปลาเนี่ยคาดว่าจะมีตัวเดียวครับตัวหนึ่งกินเบ็ดก็ไปแล้ว เดี๋ยวรอลุ้นพึ่ง ปลาคาดว่าจะพระท่านเมื่อยครับให้ปลาเมื่อยก่อน ปลาชะโดเนี่ยปลาโดหลายปลาอันตราย ลงไปมักง่ายบ่ได้หรอกครับ ต้องรอให้ปลานี่กัดแหพันแห ให้ปลาหมดกำลังซะก่อนครับ ช่วงนี้ปลาแห้งอยู่ วิธีหว่านแหปลาชะโดนี่ ต้องรอให้ลูกมันมุดน้ำซะก่อนครับจั่งหว่าน ถ้าลูกมันบ่มุดน้ำเราไปหว่านนี่มันสิบ่ทันครับ โดยเฉพาะน้ำใสๆจังซี่ แม่มันสิแนมเห็นเฮาเวลาสิดแหนี่มันสิแล่นหนีจากลูก เฮาหว่านแหไปนี่มันสิบ่ถูกแม่มันครับ
ปล่อยมันต้องอีกวะ
ปล่อยมันจักหน่อย
มันมาปกหลัง มันมาหอดพื้นแล้ว
จะปล่อยเสือกทุ่นลงจักหน่อยครับ
โอ้ตัง
สุดๆเลย สุดๆเลย
ตังว่า
น้ำเลิกครับท่านผู้ชม นั่นครับฟองอากาศขึ้น
มันเหยียบเบ็ดลง
เดี๋ยวเหี้ยขึ้นไปจังน้อยไต พอเห็นฟองอากาศ แล้วใจเย็นครับท่านผู้ชม นี่ครับลูกมุดลงไปบางหันเดี๋ยวรอแป๊บนึง ปีนี้ทางเขื่อนราศีสไลด์นี่กั้นน้ำไว้หลายครับ น้ำหลายปีนี้ น้ำหลายปลาก็หลายครับกระโดก็หลายปลาเนื้ออื่นก็หลาย เอาถอยเหี้ยจังน้อยในเสี้ยน ไต เนี่ยมันโค้ม มองหัวปลาอันอยู่ตรงไหน
พ่อ
มาพ่ออยู่นิ่งๆเบื้องบางเบื้องโลกมั้ง โลกขึ้นจักเตียไป ผลโลก มาไปจับอยู่วางหันส้นด้วยมันมั้ง น้ำ จักศอกนอน้ำ นี่แหละครับลูกกับข้าววิ่งแล้วนะ
เราวิ่งมานำ
ปีนี้ปลาออกลูกไว้ครับ น้ำไหลปลาออกลูกไว้มีสุกุด ขุดเลิศ หลายคอกครับ ลงไปเบิ่งธรรมเซียน
ก่อน ก็ ไม่ก็ดีใจเย็น
ฟองอากาศขึ้นอีกแล้วไป
มันคือบอนดี
เสี้ยนหนูหมดน้ำเป็นบ่
อ๋อ หมุดมาลงกู เสียนอยู่ยี่ม้วนมักปลาล่ะสิลงมือนี่สิท้ายกล้องให้
สร้างว่าติ
ถ้าเทียได้ไหม
เดี๋ยวจะไม่คนตายกล่องลงหมดปลาเนาะบาน โอ้น้ำย่างเลิกดิ
มันนั่นบ่สุด นี่ไฟเหียอยู่พี่ไฟขึ้น เอ็นมันสิปล่อยมันลงนี่สิ
เอามาถืออันกล้องไว้
ให้เธอเล็กน้อยกัน หันไฟขึ้นนี่กัน
ถึงจะได้โดน
โดนบ่ซ้ำ
ลูกคือหายไปเลยสั่นเลย คือไปเห็นลูกมาวนเหีย คือว่าไม่ปลาตัวเดียวมันแม่นนี่ปลาสองตัวด้วยนะเพราะว่าตัวหนึ่งพาลูกไปหรอ
ปลาตัวเดียว มึงมันขึ้นอยู่หันนะ หายก็ขึ้นจับครับ
เห็นลูกตัวนี้ว่าอัน
ก็จำปาโดโลด
ในท้าย นี่ครับเป็น สือว่าวังนาแซงครับนี่ เป็นกุดที่เชื่อมมาจากแม่น้ำมูลครับ ต่อจากแม่น้ำมูลเข้ามาเป็นกุดอยู่ข้างในพี่บักใหญ่ ลูกปลาโดหลายครับทุกปี ปีที่แล้วก็มาว่านแหวอยู่นี่เราลองเก็บให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ไปหลายสิบคอกก็คือ
เนี่ยหลายคือเก่าวะเนี่ย
ตกมาปีนี้ก็หลายคือเก่า หมดบ่เปลี่ยนครับปลาชะโดแห่งหาแห่งหลาย หามานี่หลายเป็น10 ปีแล้วครับแต่ว่าตะกี้บ่ได้ทำ YouTube พี่น้องก็เลยบ่ฮู้ เพิ่งมาทำ YouTube ปีแรกครับ ปกติเนี่ยหาล่าทุกปีครับพอขึ้นปีนึงเป็น เกือบ เป็นหลายสิบคอกครับทั้งหมดบ่เปลี่ยน เอาเสียนมาถือกล่องไว้บัดเดี๋ยวมันจะลงหมด มาหมื้อนี้บ่มีคนหมดน้ำเป็นจักคน
อ๋อ
แก้เสือก่อน หนาว
มื้อนี้ให้คนมักปลาลงหมุดจักเทียเบิ่งนี่เป็นแต่ผู้ถ่ายรูป หลาย ท่านผู้ชมหลายคนครับ
พายเงี้ย เดี๋ยวมันแกงใหญ่กล่องแกงมันนิ่งเดี๋ยวเหี้ยขึ้นมาผีพายขึ้นมาในถ่าย
ไป
โอ้ยเหี้ยอยู่ไกลๆพี่ได้ในถ่ายไปมา ไปไหมมันหอดปีสักวันให้ได้หันใจก่อนแน่จึงจะลง ไปแห้งๆเนี่ย เมื่อคนไหวละมันเมื่อย
เอาพอ
เดี๋ยวถ้าไม่แห้งกัน น้ำก็เลิกแต่ว่าบาน เดี๋ยวเด้อ 1 2 3ได้กล้องตีง
เอาครับผม มือนี้ให้คนมักปลาลงหมุดเบิ่ง ถือเทียมนี่จะถือกล่องอยู่
แหอยู่ที่ไหนหาแหบ่เห็น
ที่
กล้องซ่องได้คนได้แม่น
คือบ่ดันขึ้นมา
เมื่อแต่
เนี่ย
เมื่อตั้งจับดอกเสียก ย่องใส่คนหมองคนอยู่
เห็นแล้ว
ถอดในแว่นตามเนี่ยเห็นมาแล้วหนึ่ง
เห็นชัดเจน หมดน้ำนี่เลยว่าท่านพ่อเข้าก็ขึ้นละ <laughs> ที่หอดอันนี้ให้ว่าล่ะ <laughs> มันหอดดินว่าล่ะหมดน้ำ
โอ้ย จับก็หลายแต่ เห็นบ่เนาะบ้านลูกก็บ่อยู่เนาะ
มันไฟอูอูอยู่นี่ล่ะ
โอ้เป็นหยังจับมันหลาย
อ๋อ
จับหลายบ้านนี้กะ กินแหมันกับมันนี่
มันมาตุ่มกับกันมันบ้านมันเนี่ยมันอันนี้มันบ่พัน
เออ ลองมาใส่คน
เอา
โอ้ย
เริ่มมีอาการแล้ว
อยู่เนาะ
อยู่มันไปใส่ มีจริงๆเลยหมดไปวันอยู่
ก็บ่เห็นป่า
มันจะไปใส่
มีแต่บักจับเนี่ย ป่าบ่มีได้เดียวนี่
มันก็สิออกได้ยังนี่ไฟอยู่กับหม่องอยู่นี่แหละ
มันบ่เป็นผงให้นี่แล้วจับหลายเนาะ เมื่อมันหาปล่อยลงได้บ้าง ฮะ
ลูกมันก็วนนี่นี่อยู่นี่
บักจับหลายหลาย
จะบักจับฟูขึ้นแซวเลย
จับไปตึงๆมึง
ไฟจะจัดจัดจัด เอากันใจมุด น้ำประมาณ3 เมตรกว่า3 เมตร 4 เมตร ดึงเสียกมันไปใส่หน้ามัน
อย่ามา
อ๋อ
ไปแล้วอุ้ย
พอแล้ว
โอ้ยจะมาให้คนไทยกว่างหมดปลาคักเด้อบาน
เอาครับได้แล้วครับ
โอ้จับหลายมั้ง มามา
เอาขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม
แจงแห้ง
เอ้ยจับไปได้มีแต่บักจับ
แหน่พอได้หรอก
โอ้ยบักจับมาคักมาเนี่ยเถอะอีแม่เอ้ย มันคุมว่าอะไรนี่ก็บักจับเนี่ย
เมือง จับสายก็ได้สั้นขึ้น โอ้ยบักจับอีพ่ออีแม่ไอ้บาน ถึงสายก็ได้ขึ้นมึง หัวหัวเหี้ยไปทาง จะไปเดาแหถิ่มซะบ่ เราขึ้นมารอดเอามากองไปรอด เห็นยังบ่ได้ดอกปานนั่นน่ะ
ตายตาย ตาย
ไปหาเอาแหไปตากแดดไปตากแดดให้มันแห้งๆแล้วก็เอาไฟจูดบักสักจับทิ่มเขาจังมาสั่นเอาแต่แห
บอกจับจะได้ยังปวดจังพูดเลย ไปเข้าผม
ยกปลาขึ้นให้เสี้ยนเพิ่นเบิ่งนี่
จกไปได้แล้วช่วงนี้
เดี๋ยวไปเบิ่งฟังครับท่านผู้ชมจับหลายจับแหบ่ได้ หอดฟังจังเบิ่งครับมาตัวน้อยคือตัวใหญ่
นี่ครับสรุปผลงาน มื้อนี้ ได้2แต้มครับ เสี้ยนหนูเสี้ยนแหเจ้าไม่ เสี้ยนแหเจ้าเก่าปีที่แล้วเนี่ยไปผ่าตัดพระท่านแข็งแรงบ้านแหบ่ได้ ได้เอาเสี้ยนแหผู้ใหม่มาครับ ได้2ตัว ขอบคุณที่รับชมครับ